สวัสดีครับ วันนี้ต้องเปิดคลิปด้วยเสียงพากย์นะครับ เพราะเสียงในคลิปหาย วันนี้ก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นครับ หลังเลิกเรียน เพื่อคลายเครียดหลังจากเรียนมาเหนื่อยๆนะครับ กิจกรรมวันนี้ก็คือให้เด็กโยนขวดน้ำขึ้นให้ตั้งนะครับ โอกาสเพียงครั้งเดียว ใครทำได้เอาไป ยี่สิบ บาทครับ คนแรกของเราก็คือไอ้เจ้าเพชรครับ จะได้ไหม ยี่สิบ บาทแรก โอ้โห มาครับ เสียตังค์ไม่เท่าไหร่ครับ เจ็บใจตรงท่าเต้นนี่แหละครับ นี่ เยาะเย้ยครับ เสียตังค์ไปแล้วครับ ยี่สิบ บาท อืม ดีใจกว่าตอนเรียนอีกครับ ไปครับ เจ้าเพชร ยี่สิบ บาทแรก ต่อไปครับ เจ้าสมาร์ทครับ ยี่สิบ บาทที่สองจะออกหรือไม่ อยู่ที่ไอ้เจ้าสมาร์ทแล้วครับ โยนไม่โดนโต๊ะเลยครับ เจ้าสมาร์ท ไปครับ ออกห้องครับ กลับบ้านได้ ต่อไปครับ เป็นเจ้าเฮงครับ เจ้าเฮงยัง โอ้โห ยี่สิบ บาทที่สองออกไปจากกระเป๋าแล้วครับ อยู่ที่เจ้าเฮงครับ ยี่สิบ บาทที่สอง ต่อไป ยี่สิบ บาทที่สาม จะเป็นของไอ้เจ้าโฟกไหม เจ้าโฟก อื้อหือ พลาดไปครับ เจ้าโฟกกลับบ้านครับ ต่อไปสกาย นี่สกายบอกว่าดูดูดู สกาย สกาย เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้วสกาย ต่อไปไอเดีย เรียบร้อย กอนีออน กอนีออน ยังไง ยังโอ้โห โยนไปซะสูงเลยครับ ถ้าสูงอีกนิด ฝ้าเพดานมีถล่มครับ ปานฉัด ไม่โดนโต๊ะเลยครับ ปานฉัดโยนไปไหน เอาเนียนแล้วครับ เนียนแล้วเจ้าสกาย มังกร มังกรเกือบครับ มังกร ใจหายแวบเลยครับ นัทชุดาเหมือนรีบกลับบ้านครับ ไม่เอาตังค์แล้วครับ รีบกลับบ้าน เจ้าบอสครับ เจ้าบอส ยังไง รีบกลับเหมือนกันครับ เจ้าบอส เจ้าบีม ไปครับ กลับบ้านมือเปล่า ยี่สิบที่สามจะออกไหมซีเกม ยังไม่ออกครับ เจ้าคิว ยี่สิบที่สาม ยี่สิบที่สาม เจ้าคิว โอ้ย นิดเดียวครับ เจ้าคิว เทวายังไง ยี่สิบที่สาม ไม่โดนโต๊ะเลยครับ ต่อไป ต่อไปจะใคร โม เจ้าโมหยิบ หยิบให้เจ้ากัด นึกว่าจะโยนเอง เจ้ากัดมองหน้า เอาอะไรดี มาแล้วครับ ยี่สิบที่สาม เป็นเจ้ากัดครับ อ้าว แต่เดินหนีครับเจ้ากัด ยังไง ไม่เอาตังค์ เอาไหม เอาไหม เอาไม่เอา เจ้าสกายโอนอัวแล้วครับ เจ้าสกาย มาแล้วเจ้ากัดสงสัยลืมครับ ต่อไปเจ้าโม เจ้าโมยังไง โอ้โห ไม่ใกล้เคียงครับ ต่อไปเป็นตัวท็อปของห้องครับ เจ้าเพียวครับ ตัวสกายมั่วอีกแล้ว ให้เจ้าตัวท็อปก่อนครับ เจ้าเพียวยังไง ไม่ใกล้เคียงแล้วครับ ไม่ ไม่เหมือนที่ปูไว้เลย ต่อไปเป็นแฝดครับ เจ้า เอ บี ครับ โอ้โห เจ้า เอ บี ใจหายหมด เอาอะไร อะไร จะต่อยขวดน้ำแล้วครับ เจ้า เอ บี ครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดทุกคนแล้วครับ เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ให้เด็กเล่นหลังเลิกเรียนเพื่อคลายเครียดนะครับ ระหว่างทำเวร สำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรก็สามารถเม้นไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าทำได้ก็จะทำให้ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ